สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้นะคะ ดูไพ่ยิปซีกับอาจารย์บาร์บี้นะ วันนี้นะคะบาร์บี้จะมาทำคลิปดวงความรักนะคะ ให้กับชาวธาตุลม ชาวธาตุลมนะคะ ประกอบไปด้วยราศีแบบนึงนะ มิถุนกุลตุ มิถุนตุลกุมนะคะ การอ่านเป็นการอ่านแบบ general reading หรือการอ่านทั่วไปค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะอย่าเพิ่งตัดสินใจเป็นดวงของตัวเอง100%ใครที่อยากปรึกษาส่วนตัวนะคะ แอดไลน์มาได้เลยค่ะ @barbiechisa นะคะบาร์บี้เป็นผู้เชี่ยวชาญอันดับหนึ่งนะคะ ในการอ่านไพ่ยิปซีหรือให้คำปรึกษาในเรื่องของรักสามเศร้ากับแฟนเก่าเนาะใครที่มีปัญหาในปัญหารักสามเศร้านะคะ ปัญหาแฟนเก่ามาก่อนมาทีหลังนะคะ แล้วก็ แฟนจะกลับมาไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ควรเอายังไงต่อไปดีนะคะ สามารถแอดไลน์มาสอบถามได้เลย และสามารถถามได้ทุกๆเรื่องเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ 2 เรื่องนี้เรื่องเดียวเนาะใครที่สนใจดูรีวิวก่อนก็ได้นะคะ ในชุมชนนะคะของช่องเรานะพี่ก็ลงรีวิวไว้นะคะ รีวิวแบบปังมากนะคะ รีวิวจริง 100% การันตีนะคะ ด้วยจรรยาบรรณของบี้เลย มันอาจจะดูเวอร์นะ เพราะว่าคือมันเป็นขอบคุณทุกๆคนทุกๆรีวิวด้วยมันเป็นแบบจากใจของเขาแบบจริงๆนะคะ ที่แบบ หลังจากที่ได้รับคำปรึกษาไปอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ลองไปตัดสินใจดูนะคะ ไม่ใช่แค่การแบบได้รับคำปรึกษาแต่มันคือการแบบพลิกชีวิตเราได้เลย เพราะว่ามันคือการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่พี่เชื่อว่าความรักมันคือสิ่งที่แบบว่าทำให้เราทุกข์ทำให้เราสุขในชีวิตอะถ้าเราตัดสินใจผิดพลาดเราก็ทำให้เรื่องหลาย ๆ เรื่องมันก็ไม่ดีไปด้วยอะนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจน้ำมันเสน่ห์นะคะ อันนี้เป็นของบาร์บี้เองนะ น้ำมันเสน่ห์บวกกับ สีผึ้งนะคะ ไม่มีแบบ ของดำสารอันตรายไม่มีอะไรนะคะ มาจากธรรมชาติล้วนๆ แล้วก็บอกเลยว่าได้ผลแน่นอนนะคะ การันตีแฟนเก่ากลับมา แล้วก็ ทำให้เราอะดึงดูดเราแล้วแต่เราเอาไปใช้ค่ะ แล้วแต่บทสวดที่เอาไปทำนะ ถ้าทำตามบี้เนี่ยรับรองได้ผลแน่นอน แฟนเก่าบี้ก็กลับมาทุกคนนะคะ แบบไม่ไปไหนเลย แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ พอเจอใครอ่ะมันก็มีเสน่ห์อ่ะมันก็มีเสน่ห์ไปหมดเลยนะคะ คือจริงๆอ่ะคนสวยอ่ะคนหล่อมันมีเยอะแล้วบนโลกใบนี้คือคุณจะไปศัลยกรรมหรือว่าทำยังไงก็ได้อ่ะมันก็จะยากนิดนึง แต่ถ้าสมมติว่าเรามีเสน่ห์อย่างเงี้ย มันก็คือเป็นสิ่งที่สามารถที่มัดใจคน ให้เขาแบบไม่สามารถที่จะไปไหนจากเรารอดอะไรเงี้ย แล้วก็เพนดูลัมนะคะ จะช่วยในเรื่องของการดูดวงด้วย แล้วก็เป็นหินเสริมมงคล เสริมในเรื่องของความรักก็ได้ หรือว่าเรื่องอะไรก็ได้ที่เราอยากจะเสริมนะคะ อันนี้คือเซตเสน่ห์นะ ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์มาบูชาได้เลย อันนี้เป็นของอาจารย์เองหาที่อื่นไม่ได้นะคะ บอกเลยว่าเพลียวมาก ไม่มีแบบสารอะไรที่มันแบบอันตรายหรือของดงของดำไม่มีนะคะ ถ้าไปบูชาที่อื่นพี่ไม่รับปากนะคะ ว่าจะมีผีตามมาหรือเปล่านะประมาณนี้เพราะพี่ก็กลัวผีไงเข้าใจใช่ปะแล้วใครที่แบบสนใจลงนะหน้าทองนะคะ ก็แอดไลน์มาได้เลย เพราะหลังจากที่ลงนะเนี่ย นอกจากในเรื่องของเสน่ห์ที่มันล้นแล้วเนี่ย การเงินปังมากนะคะ เพราะว่าเวลาเรามีเสน่ห์เราก็จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเสมอนะ ใครที่สนใจลงนะคะ ที่กทมนะ ก็สามารถที่ติดต่อคิวมาได้เลยนะคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะที่รักสำหรับชาวราศีธาตุดิน ไม่ใช่สีธาตุลม ธาตุลมนะคะ เป็นยังไงบ้างขอพลังงานไพ่หน่อยจ้ะ Ace of Cup อือหือ Hangman The Lover Six of Cup แบบหนึ่งนะพี่หิวน้ำคอแห้งก็คอมันแห้ง มีรู้สึกว่าเดี๋ยวจะมีคนอะมามอบโอกาสนะคะ เหมือนแบบ มอบสิ่งดีๆ มอบแบบ เหมือนแบบ กลับมาขอโอกาสอย่างเงี้ย อาจจะเป็นคนเก่าๆ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้ว หรือ อาจจะเป็นคนใหม่ๆก็ได้ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนคนนี้แบบว่ามีความคุ้นเคยกันแบบตั้งแต่แรกเจอแบบมันมีความแบบคุ้น หน้าคุ้นกันอย่างเงี้ยค่ะ มากๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ บาร์บี้มีความรู้สึกว่าเหมือนแบบมันมีความรู้สึกดีๆอะไรอย่างเงี้ยให้กันเนาะ แล้วก็ ไพ่สามดาบ คือที่ผ่านมาบี้รู้สึกว่าคุณอาจจะเคยเจอความรักความสัมพันธ์หรือสถานการณ์ความรักที่มันเจ็บปวดนะคะ คุณอาจจะเคยคิดที่จะจริงจังกับใครสักคนหนึ่ง มาก่อนนะคะ อาจจะเป็นคนเก่าๆที่คุณแบบรักมากๆเลย แล้วคุณก็ สูญเสียเขาไปนะคะ มีความแบบอกหัก มีความเสียใจอะไรประมาณนี้ แล้วก็สูญเสียเขาไปเนาะ แล้วก็บี้มีความรู้สึกว่า คุณ ค่อนข้างที่จะแบบว่า เหมือน ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์น่ะ เหมือนคุณค่อนข้างที่จะเปิดใจยากนะคะ แต่ทีเนี้ยมันจะมีคนคนหนึ่งอะเข้ามา หาคุณทำให้คุณรู้สึกดี คุณจะรู้สึกดีกับเขาตั้งแต่แบบแรกเจอเลยนะ คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยคนคนเนี้ยคือแบบ เหมือนแบบมันมีความผูกพันอะถ้าเป็นคนใหม่ๆเงี้ยคุณก็จะรู้สึกว่า เราเพิ่งเจอกันแบบครั้งแรกเองนะ แต่ทำไมเรารู้สึกถึงความแบบผูกพันกับคนคนนี้จังเลยแบบทำไมมันดูแบบ ดูคุ้นหน้าจังเลยแบบดู เหมือนกับเคยเจอที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคุณจะมีความแบบรู้สึกแบบดีๆกับเขามากๆแล้วก็ จากที่คุณเคยแบบรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เอาแล้วความรักฉันอยากจะเป็นอิสระฉันแบบ ไม่อยากที่จะแบบจมปักหรือว่าทุกข์ใจในเรื่องของความรักที่ผ่านมาอีกแล้วที่เราเคยมีแล้วก็เราเจ็บปวดอะไรเงี้ยคือกลับกลายเป็นว่าคุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ย หรือเราจะให้โอกาสกับคนคนนี้แต่ว่าถึงยังไงนะคะไม่ว่าจะยังไงคุณก็ยังอยากชิลๆแล้วก็อยากดูเขาไปอยู่แล้วก็อยาก ดูในเชิงแบบว่า เวลาแบบเหมือนให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเนี่ยคนคนเนี้ยเขารักคุณจริงๆไหมเขาจริงใจกับคุณจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเขาชอบคุณแบบจริงๆไหมอะไรประมาณนี้นะคะ คุณแบบอยากขอเวลานะคะขอดูไปก่อนเนาะ ใช่ คือคุณก็ยังมีความลังเลใจนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาแบบมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะเคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว แล้วก็ล้มเหลว หรือคุณอาจจะเคยมีความคิดที่จะแต่งงานกับใครสักคนหนึ่ง แล้วมันก็อาจจะไม่ได้แบบประสบความสำเร็จ ได้ในสิ่งที่คุณหวังอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยทำให้คุณแบบกลายเป็นคนที่ ค่อนข้างใช้เหตุผลในเรื่องของการตัดสินใจหลายๆเรื่องนะคะ ว่า เนี่ย คือความรู้สึกมันก็อีกเรื่องนึง แต่ว่าเหตุผลล่ะ คือเราเข้ากันได้ไหม คนคนนี้แบบรักเราจริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือคุณก็ยังอยากจะรอดูว่า เขาคนนั้นน่ะแบบ มาในมุมไหนอะไรเงี้ย คนที่มาขอโอกาสคุณอย่างเงี้ย คือเขาแบบจริงใจกับคุณจริงๆหรือเปล่า คือเขาก็ทำให้คุณน่ะมีความแบบกระชุ่มกระชวยนะ ไม่รู้สึกว่าคุณน่ะอาจจะรู้สึกแบบ14อีกครั้ง อาจจะรู้สึกเหมือนแบบ มันใจฟูขึ้นมา แต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบไว้อกไว้ใจขนาดนั้นว่ามันจะจริงเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แบบในสิ่งที่แบบ พูดในสิ่งที่ทำมันจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เหมือนขอรอดูไป แล้วก็ตอนนี้คือคุณกำลังโฟกัสในเรื่องของการเงินนะคะ อาจจะแบบ มี plan เก็บเงินทำอะไรสักอย่างเดินทางต่างประเทศ หรือว่า เก็บเงิน หรือว่าทำงานอย่างหนักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ คุณก็เลยไปโฟกัสสิ่งนั้นอยู่นะคะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูคนที่เข้ามาหาคุณคนคนนั้นนะว่า แล้วเขารู้สึกยังไงกับเรานะคะ เขาจริงจังกับเราจริงๆไหม หรือว่าเขาเข้ามาเล่นๆหรือยังไง เขาค่อนข้างที่จะแบบ บาร์บี้รู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกมั่นคงให้กับคุณเนาะ แต่ทีเนี้ยเขาก็เหมือนแบบเขาก็รู้นะว่าตัวคุณอาจจะยังไม่พร้อมในเรื่องของการให้ความยุติธรรมกับเขา คือพี่รู้สึกว่าเหมือนเขาก็ค่อนข้างแบบ มั่นคงกับคุณนะ แล้วก็เหมือนอยากทำให้คุณเห็นในเรื่องของแบบ ความ ว่าเขาอะจริงจังอะไรอย่างเงี้ย คือพี่รู้สึกว่าเหมือนเขาอะจะไม่ได้เร่งรัดในเรื่องของการที่จะให้คุณน่ะตัดสินใจว่าเฮ้ยจะคบกับเขาไหมอะไรยังไง คือณตอนนี้คือแบบว่าเขาปล่อยเต็มที่ให้คุณได้ตัดสินใจนะคะ แล้วก็เขาไม่เร่งรัดในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณอยากจะแบบคบกับเขาตอนไหนหรืออะไรยังไงก็ตามแต่ เพราะว่าเขาเหมือนแบบพอจะรู้ว่าคุณน่ะ น่าจะผ่านความรักหรือว่าไปเจออะไรมาที่ค่อนข้างเจ็บปวดอยู่พอสมควรนะคะ ดังนั้นคือพี่รู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้เร่งรัดอะไรนะ เขาก็ รอดูคุณไปเรื่อยๆ แล้วก็ให้คุณอะรอดูเขาไปเรื่อยๆเช่นกันนะคะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปนะคะ แล้วคุณกับเขาเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันไหม ความสัมพันธ์นี้มันจะพัฒนาอย่างช้ามากนะคะ ตอนนี้คุณกำลังตัดสินใจอยู่นะคะ กำลังเหมือนแบบใช้คำว่าดูๆอยู่อะ คือไม่ได้ปิดโอกาสขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้รีบร้อนขนาดนั้นนะคะ ก็คือแบบค่อยๆดูไปนะคะ กำลังแบบช้าๆเลยแหละ ค่อยๆพิจารณา ค่อยๆพิจารณานะคะ แล้วก็ยังชิลๆกับความสัมพันธ์นี้อยู่ คือปล่อยเรื่อยๆนะคะ ก็ เหมือนแบบ ค่อนข้างมีกำแพงด้วยนะคะ เหมือนก็จะพยายามให้เขาอะละลายกำแพงคุณมาเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่รีบร้อนนะคะ ค่อยๆใจเย็นๆดูกันไปเนาะ ประมาณนี้ ถ้าใครแบบมีคนเข้ามาแล้วตอนนี้อย่างเงี้ย ก็มารีวิวด้านล่างให้บี้ด้วยนะ ถ้ามันตรงนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้บี้ด้วยนะ มาดูลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้นะจ๊ะ จะมีลัคนาราศีตุลจ้า ลัคนาราศี กันค่ะ ลัคนาราศี กรกฎค่ะ แล้วก็ ราศีเมษนะคะ ตุลกันกรกฎเมษนะคะ มาดูนางฟ้าอยากบอกอะไรเรา <clears throat> Trust Reconciliations Romance Feeling This could be the one แล้วก็ very soon วิว่าอีกไม่นานมันจะมีคนกลับมานะคะ อาจจะเป็นคนในอดีตชาติก็ได้นะคะ มันจะมีคนที่กลับมาหานะคะ มาดูข้อความที่เขาอยากบอกเราหรือเราอยากบอกกับเขานะ ทรมานจากความเหินห่างและเย็นชา มีคนกลับมาหาจริงๆด้วย ขอบคุณที่อดทนเพื่อฉัน ห่างกันแค่กายแต่ใจอยู่ใกล้เธอ ที่ไม่กล้าเริ่มเพราะไม่รู้จะเริ่มยังไง ฉันคิดถึงเธอแทบบ้า อันสุดท้ายนะคะ ฉันก็อยากให้มีปาฏิหาริย์ น่าจะเป็นคนเก่ากลับมานะเนี่ย โอเคนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe วิด้วยนะคะ เดี๋ยวเดือนหน้าวี่จะเปิดคอร์สดึงดูดคู่แท้นะคะสำหรับคนที่อยากแบบ สแกนคู่แท้ อันนี้เป็นจิตวิทยานะคะ ในการเลือกคู่นะคะ แล้วก็ทำยังไงให้เราดึงดูดคู่ ทำยังไงให้คนโสดโสดมานานแล้วเนี่ยจะมีคู่แล้วคู่นั้นน่ะเป็นคู่จริงๆของเราจริงๆ ไม่ใช่คู่จรนะคะ แล้วก็แบบ บางคนเนี่ยดึงดูดแต่ คืออันเนี้ยเพื่อแก้ปัญหาคนที่แบบดึงดูดแต่คนเจ้าชู้ ดึงดูดแต่คนเดิมๆอะไรประมาณเนี้ย ที่แบบไม่จริงใจหรือว่าไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้ที่ @barbiechisa นะคะ จากราคา 5,900 นะคะ ถ้าเกิดเปิดสอน 5,900 ราคาเต็ม ตอนนี้นะคะบี้จะให้เปิดจองในราคาไม่ถึงพันก่อนนะ เพราะว่ายังไม่ได้สอนนะคะ ดังนั้นใครสนใจแอดไลน์มาเลยนะคะ ใครสนใจเครื่องรางหรือว่ามีปัญหารักสามเศร้าหรือแฟนเก่านะคะ ก็แอดไลน์มาปรึกษากันได้นะคะ เราไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย